สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขเด็ดไอ้ไข่ ให้โชค 3 งวดติด ได้เงินหลายล้าน เลขไอ้ไข่ให้ถูกมาแล้ว 3 งวดติด ได้เงินหลายล้าน วันที่ 2 มกราคม 66 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่วัดบึงบาประภาสวัตคลอง10 ตำบล บึงบา อำเภอคลองเสือ จังหวัดปทุมธานี บรรยากาศวันหยุดยาว เนื่องในเทศกาลขึ้นปีใหม่ไทย ยังคงมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะการกราบไหว้ขอโชคจากไอ้ไข่วัดบึงบา และท้าวเวสสุวรรณวัดบึงบานั้น เป็นไปด้วยความคึกคักเป็นอย่างมาก ในขณะที่พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ต่างเข้ากราบไหว้ขอพร พระครูสุจิตรัตนากร เจ้าคณะอำเภอหนองเสือ เจ้าอาวาสวัดบึงบาประภาสวัตคลอง10 เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว โดยทางด้านนายวิบูลย์โรจน์บัณฑิต นายกฤษดาโรจน์บัณฑิต เจ้าของบริษัทราชพฤกษ์อโกจำกัด ได้นำปัจจัยร่วมสร้างองค์หลวงปู่ทวด องค์สูงกว่า 100 เมตร ที่จะมีการบวงสรวงในวันที่ 22 มกราคมที่จะถึงนี้ด้วย ในขณะที่ทางด้านนายสุภสิน พัชรพรไพศาล นางสาว ปุญชรัตน์ พัชรพรไพศาล สองสามีภรรยาชาวปทุมธานี ที่ได้นำเครื่องเซ่นไหว้ชุดใหญ่พร้อมกับเฉาก๊วยชุดใหญ่ของเล่นนำมาแก้บนแก่ไอ้ไข่วัดบึงบา หลังไอ้ไข่ให้โชคก้อนโตครั้งที่ผ่านมากว่า 500,000 บาท โดยนายสุภสิน พัชรพรไพศาล นางสาว ปุญชรัตน์ พัชรพรไพศาล สองสามีภรรยาชาวปทุมธานี ได้เล่าว่าตนเองเดินทางมากราบไหว้ไอ้ไข่ และท้าวเวสสุวรรณวัดบึงบามานานกว่า 40 ครั้งแล้ว ซึ่งได้โชคทั้งหมดเกิน 30 ครั้งแล้ว จึงได้นำราหูอมจันทร์มาถวายเมื่อกลางปี 65 ที่ผ่านมา อีกทั้ง 3 ครั้งล่าสุดรวมกับงวดที่ผ่านมารวมแล้วได้กว่า 2 ล้านบาทด้วยกัน ซึ่งถ้านับทั้งหมดก็น่าจะเป็นหลัก 10 ล้านได้ โดยวันนี้ได้เดินทางนำเครื่องเซ่นไหว้ชุดใหญ่นำมาแก้บนแก่ไอ้ไข่และท้าวเวสสุวรรณ เนื่องจากได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้ว่า หากถูกรางวัลติดต่อกัน 3 งวดก็จะมาแก้บน วันนี้จึงรีบนำเครื่องเซ่นไหว้นำมาแก้บนตามที่ได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้ พร้อมกับขอเลขจากไหทองไหเงินของไอ้ไข่ได้เลข 16 ซึ่งจะนำกลับไปซื้ออีกครั้งต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ